สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารมื้อเย็นนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ที่เราจะทำเมนูวันนี้นะคะ ไปดู แล้วก็เมื่อกี้ก็แอบเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำให้เส้นมาม่านี้จะได้สุกไวค่ะ นี่ค่ะ เราใส่เส้นมาม่านะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะ คือไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าตายังไงนะคะ แต่ก็ต้องรอดูนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไร วันนี้ก็เลยทำเมนูคิดเองนะคะ สูตรคือสูตรของหนูเองนะคะ รอมาม่าเดือดเรามาออกกำลังกายกัน หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาดอลลี่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นพระเอกของเรา นี่ค่ะ และต่อไปเราก็จะใช้เป็นพริกปาปริก้าป่นนะคะ แล้วก็ออริกาโน่นะคะ เพราะเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ด ทุกคนคะ และแล้วกับข้าวที่เราทำก็เสร็จอย่างเรียบร้อยนะคะ มาดูกันเลย
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Story Channel ด้วยนะคะ